สวัสดีครับอาจารย์ขอเชิญทางด้านนี้เลยมาสัมภาษณ์กันทางด้านนี้เลยครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์ด้านนี้เลยครับ
วันนี้นะครับ ผมพาผู้เสียหายมานะครับ มาร้องทุกข์กับกองปราบ เพราะว่าเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในสังคมไทยนะครับ ในเศรษฐกิจนะครับ ในเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ มันเป็นที่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือบุคคล หลอกนะครับ บุคคลที่หลอกหลอกไงครับ หลอกใน โซเชียล หลอกใน Facebook นะครับ หลอกว่าจะให้กู้เงิน แล้วก็ จะไม่เป็นไรดอกเบี้ยต่ำกว่าธนาคารอีกนะหรือน้อยกว่าธนาคาร โดยที่ให้วงเงินสิบล้านยี่สิบล้านต่างๆ เป็นสิ่งที่คนปัจจุบันนี้ก็ ไม่ว่าฉลาดแค่ไหน ก็ตกเป็นเหยื่อ เพราะด้วยด้วยว่าความ อยากได้นะครับ ความอยากได้ ความความอยากอยากมีนะครับ ในโดยที่เขาต้องการไปทำธุรกิจ จะบอกว่าเขาโลภก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการทำธุรกิจตัวหนึ่งอย่างอย่างผู้เสียหายผมคนนี้นะครับ ก็เขาทำนวัตกรรมเขาต้องการเงินแค่สิบล้าน เพื่อทำธุรกรรมเขายินดีที่เขาได้มากกว่านั้น แต่ช่วงนี้ช่วงนั้นเขาก็ ไปเจอเฟซเฟซหนึ่งว่าจะให้กู้เรื่องนี้ เขานัดมาเจอที่บ้าน พอมาเจอที่บ้านปุ๊บบ้านเขาแต่งตัว มาดีมาก คอเชิ้ตขาว สุภาพ ดูแล้วน่าเชื่อถือ โดยที่ ให้ ให้ความสำคัญ กับวงเงิน บอกไม่มีปัญหา เงินได้ได้แน่นอนสิบล้านทำธุรกิจ แต่ มีเงื่อนไข ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมส่ง น้องๆผมมา แล้วมาให้ดูแล แต่ ส่งเป็นรายวันก่อน เท่านี้เท่านี้ โดยที่ทำตัวเรียบร้อย ให้ทำตัวเรียบร้อยนะ แล้วก็ให้ส่งทุกวันว่าสองแสนห้าวันอะไรต่างๆเพื่อเนี้ย เพื่อเรียบร้อยแล้ววันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาจะให้เงินสิบล้าน ทางนี้ก็หลงเชื่อไปเซ็นเอกสารได้รับเงินมา ได้เงินมาเขาเท่าไหร่ ก็ให้ดอกเบี้ยเขาไปทั้งหมดสองล้านห้าต่างๆสุดท้ายแล้ว เงินที่เขาให้มา ก็ให้เขาหมดเลยแล้วก็ยังเอาเงินส่วนของภรรยาของมา ให้เขาจนไม่เหลือ เป็นที่น่าเห็นใจมากนะครับจน statement ไม่เหลือเงินเลยนะครับจนที่น่าใจหายเพราะว่า โดยที่ที่อยู่ก็อยู่ไม่ได้ ซ้ำร้ายที่น่ากลัวกว่านั้นคืออะไรไหมครับ บ้านเขา ไม่สามารถขับรถออกมาได้ บ้านเขาไม่สามารถนอนได้สามีภรรยานะมีมีมีสุนัขอีกหลายตัวแต่สุนัขให้คนอื่นดูแต่ตัวเขาเองสองคนสามีภรรยาน่าสงสารนะครับเป็นคนที่ที่สนิทกับผมแล้วก็เป็นอดีตผู้สมัครสวด้วยนะครับสวด้วยนะครับแล้วก็เก่งเรื่องนวัตกรรมแต่มาพลาดท่าเสียท่าเพราะ ความซื่อความซื่อนะครับความซื่อความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับสิ่งที่น่ากลัวนะครับแล้วก็ปัจจุบันที่คนเป็นเหยื่อกันเยอะขนาดตัวเขาเองเขาว่าเขาแข็งแกร่งแล้วนะครับเขาว่าเขา ยังเจอล้อมบ้าน ยังเจอคนหลายๆคนเข้ามา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ <coughs> ส่งคนมา ยี่สิบ สามสิบคนสี่สิบคนส่งมาล้อมบ้านฮะแล้วก็ทางนี้ออกไปตกใจ ขนาด ตำรวจนะครับขนาดให้ตำรวจตาโล่มาจอด กองรถกองปราบรถกองปราบตาโล่มาจอดรถรถตำรวจมาจอดแล้วตัวเองตำรวจเองเนี่ยมานอนที่บ้านเขายังขอตัวกลับระหว่างคืนเพราะกลัวไอ้แจ้งนี่มันโทรถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วมันก็ส่งไปให้นายมันผมรู้นายมันเป็นตำรวจหรือเปล่ามีสีหรือเปล่า สามารถปล่อยเงินกู้ได้เป็นล่ำเป็นสันคนประมาณสามสี่สิบคนวิ่งกันพลาดเลยถือไม้ป่วนตัวใหญ่สักยันต์ผมถามว่า มันอิทธิพลสอนอนี้อีกแล้วนะครับ สอนอนี้อีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องดำเนินการนะครับจัดการให้สิ้นซากกับไอ้พวกที่หลอกลวงคน แล้วก็ทำให้ปล่อยเงินกู้มันไม่ปล่อยกู้อย่างเดียวครับผมว่ารับบ่อนรับหวยรับไปด้วยเดี๋ยวผมจะขยายผลให้หมดเลยนะครับ คุณไล่ล่าคนอื่นใช่ไหม เดี๋ยวผมจะไล่ล่าพวกคุณนะครับผมไม่ทำเองเลยครับผมมีทีมดำเนินการ ให้พี่ตำรวจจัดการตำรวจน้ำดีก็มีนะครับไม่ใช่ว่าพวกคุณจะซื้อได้เฉพาะพี่ตำรวจนอกแถวเท่านั้นคนมีสีเท่านั้นนะครับผมเลยจะบอกว่านะครับเรื่องนี้มันเรื่องเลวร้ายของสังคมนะครับเดี๋ยวผมให้เขาเล่านะครับว่าโหดจริงๆถ้าฟังดูแล้วแบบนั่นเลยนะครับ เชิญครับ
ครับครับ
ดังๆนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับเอา
ผมเป็นผู้เสียหายนะครับ
มีแล้ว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 อาจารย์มีแล้ว มีแล้วมีแล้ว
มีด้านนึง ก็ผมเองเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับพอดีผมเข้าไปใน Facebook Facebook หนึ่งนะครับก็โฆษณาเกี่ยวกับเรื่องให้ โอ ดี วงเงินสูงถึงหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับผมก็เลยทักเฟซไปตามรายละเอียดที่นำมาเสนอทาง ผู้การกองปราบวันนี้นะครับ พอผมทักไปเสร็จปุ๊บเขาก็ ให้รายละเอียดมาว่าเราต้องส่งพวกทะเบียนการค้าบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน location แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับ พอผมส่งไปเสร็จปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับมา หลังจากนั้นประมาณวันที่สามนะครับวันที่สามพฤษภาคมเขาก็ได้ส่งทางเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่หรือพนักงานของเขา
พนักงานครับพนักงานของเขาครับ
เจ้าหน้าที่เดี๋ยวมันจะเป็นราชการ
กับได้ส่งพนักงานของของทางบริษัทเขานะครับเข้ามาติดต่อเพื่อที่จะมาถ่ายรูปกิจการต่างๆที่บริษัทนะครับ แล้วก็เขาก็ยัง แต่งตัวดีครับแต่งตัวดีเหมือนเป็นบริษัทขนาดใหญ่เหมือนเป็นบริษัท
น่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถือเหมือนเป็นบริษัทหลักทรัพย์ที่เขาอ้างอ้างมานะครับ
ครับ
ว่าจะให้ โอ ดี วงเงินผมประมาณสิบล้านกว่าบาทนะครับ
ร้าน
แล้วก็ยังให้ผมตีเช็ค เพื่อที่ค้ำประกันวงเงินไว้ประมาณห้าล้านบาทนะครับแล้วก็ขอเก็บเอกสารต่างๆจากทางบริษัทผมไปไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองทะเบียนการค้าบัตรประชาชนพวกหนังสือรับรองต่างๆของบริษัทนะครับแล้วก็เอกสารพวก statement ของทางบริษัทไป
ข้อมูลธุรกิจของเราอ่ะ
ถูกต้องครับเขาบอกเขาขอเอาเอกสารดังกล่าวเข้าบริษัทก่อนเพื่อที่จะประเมินกิจการเราว่าจะให้วงเงินเราได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็วันรุ่งขึ้นก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับมา พนักงานของเขานะครับเข้ามาที่บริษัทแล้วก็มาพูดจาหวาดล้อมเราว่าตอนนี้ยังวงเงินยังไม่ได้ให้ทำเครดิตกันไปก่อนให้จ่ายรายวันไปก่อนถ้าเกิดเราส่งเครดิตดีส่งตรงตรงเวลาเขาก็จะเพิ่มวงเงินให้เราแล้วก็จะลดดอกเบี้ยให้ โดยเขาบอกว่าให้ชำระเป็นรายวันยี่สิบสี่วันไปก่อน ช่วงระหว่างทำสัญญานะครับเขาจะให้วงเงินเรามาก้อนหนึ่งแต่เขาจะมีการหักค่าเพจ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าดำเนินการ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าจ่ายล่วงหน้าหนึ่งวัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดอกเบี้ยประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ
เท่าไหร่นะดอกเบี้ยร้อยละ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
แล้วนี่ลง
แล้วมันมีอีกรูปแบบหนึ่งครับ
อันนั้นคือคือล่วงหน้าอันนั้นคือเงินล่วงหน้า
ดอกลอยใช่ มันมันมีหลายมันมีหลายกระบวนการเป็นเครือข่ายเป็นเครือข่ายใหญ่ครับตรงนี้มันมีเครือข่ายใหญ่เพราะ
หลายแบบ ต่อเลยครับ
แล้วแล้วคุณโดนยังไง
เป็นเครือข่ายใหญ่หลังจากนั้นก็มันก็จะมี ให้เราเริ่มส่งวันรุ่งขึ้นนะครับ เป็นงวดที่สองงวดที่สามงวดที่สี่แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเขาเข้ามาติดต่อเราเรื่อยๆเพื่อที่มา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 ปล่อยมาปล่อยให้เรา
ปล่อยเงินยังไงครับเช่นวันแรกที่ให้มาเขาให้เงินมาเท่าไหร่
วันแรกนะครับเขาจะมาสองรายให้เขาบอกให้เรากู้หนึ่งแสนแต่เขาลงยอดหนึ่งแสนสองหมื่นบาทแต่เวลาเขาให้รับจริงเขาหักห้าเปอร์เซ็นต์ค่าทำสัญญา ห้าเปอร์เซ็นต์ค่าเพจแล้วก็ห้าเปอร์เซ็นต์ล่วงหน้าเรารับได้เงินได้รับเงินจริงแค่แปดหมื่นห้าพันบาทครับ
แล้วไงต่อ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีให้เราส่งทุกวันทุกวันนะครับเป็นคล้ายๆว่าทั้งต้นทั้งดอก
วันละ
วันละห้าพันบาท
วันละห้าพันบาท
เป็นระยะเวลายี่สิบสี่วัน
สี่วัน
แต่ระหว่างนั้นก็จะมีเจ้าพนักงานของเขาเข้ามาปล่อยให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเป็นจำนวนทั้งหมดสี่สิบแปดรายครับ
เป็นบริษัทเดิมไหม
เราไม่แน่ใจเลยครับเขาเวลาเขาจะเข้ามาเขาจะบอกว่า
ไม่แน่ใจ
พี่ๆเขาแนะนำมาเพื่อนๆแนะนำมาอย่างเงี้ยครับแต่ผมดูแล้วเป็นเครือข่ายเดียวกันครับเป็นเครือข่ายเดียวกัน
มามาทั้งหมดสี่ สี่สิบแปดคนสี่แปดรายแล้วมีสำเนาบัตรประชาชนมีอะไรหมดเลย
ใช่แล้วแล้วอีก
เรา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 กู้ไปเท่าไหร่กี่กี่เจ้าตอนแรกอ่ะ เริ่มแรกอ่ะ
มันมาทุกวันครับมามาทุกวันเลย
มาทุกวันแล้วแล้วเราไปกี่เจ้าอ่ะ
ทั้งหมดสี่สิบแปดเจ้าครับ
สี่แปดเจ้า
ครับ
เราเอาหมดเลยใช่ไหมสี่แปด
ใช่ครับใช่เพราะเพื่อที่จะทำเครดิตเขาที่เขาสัญญากับเราไว้ว่าจะเพิ่มวงเงินให้เราถ้าครบเดือนหนึ่ง
คือ คือโดนหลอกเพื่อเอาเงินเขามาปล่อยเงินเขาเงินเขาก็ไม่ได้เลยนะแล้วเงินส่วนตัวก็ออกไปด้วย
ไม่ได้เลยครับ ออกไปด้วย
โดยผ่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ตกงวดสองงวดเท่าไหร่ วันละ
ส่งงวดวันละสองสองแสนสามครับเกือบสองแสนห้าครับ เราส่งไม่ไหวครับ แล้วที่สำคัญก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งดอกเบี้ยร้อยละหกสิบเป็นดอกลอยส่งวันละสองเปอร์เซ็นต์ทุกวันทุกวันครับเดือนหนึ่งก็ตกหกสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เป็นเจ้าหนี้ไอ้เงินกู้
แล้วเราแล้วเราส่งไปเท่าไหร่เดินโดนไปสองแสนสามสองแสนสามไปจำนวนเงินกี่เดือน
อื่น
สองเดือนครับ
สองเดือน
สองเดือนครับ
พอโดนไปสองเดือนเสร็จปุ๊บเขาไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์อ่ะ
แล้วเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาส่งพนักงานเข้ามาล้อมบ้านผมครับแล้วผมก็ออกจากบ้านไม่ได้
แต่งตัวดีไหมพนักงานมาล้อม
โอ้ไม่ดีแล้วคราวนี้มีไม้มีอะไรไม่ได้ตัวใหญ่เลยครับ
กี่คนประมาณ
ประมาณสิบห้าคนครับ
เป็นชายฉกรรจ์
ชายฉกรรจ์มารถหลายคันครับทั้งปิกอัพทั้งวีออสก็มีครับ มาปิดซอยทางเข้าออกบ้านผมนะครับ
แล้วเขาพูดจะพูดเจรจาพูดบอกอะไรแล้วป่ะ
ผมเราก็ไม่กล้าออกจากบ้านนะครับ
แล้วโทรมาขู่ว่าไง
แล้วก็ส่งไลน์มาข่มขู่ว่าจะเอาพวกไปกระทืบมึงจะพวกไปกระทืบมึงอย่างเงี้ย
เราก็เลยไปแจ้งความตำรวจท้องที่
แล้วผมก็โทรหาสองศูนย์ที่บางปูมาครับโทรหาตำรวจทั้งที่มา
แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับพอตำรวจมาเสร็จเขาก็ไปสักพักหนึ่งเขาก็วนกลับมาอีกครับ
สอนออะไรเปิดเผยได้ไหมเนี่ย
ได้ครับขอนอนเลย
นี้ไม่บอกไม่บอกว่าสอนอ
ผมอยู่ในพื้นที่สนบางปูครับบางปูสมุทรปราการครับ
สภบาง
บางปู
ครับ
ปู
บางปู
สภบางปู
ครับเขตจังหวัดสมุทรปราการครับ
ครับ
สวสมุทรปราการ
ครับ
คือตรงนี้เรื่องเรื่องร้ายแรงนะ
แล้วที่ที่ทนายบอกว่ามีตำรวจมานอนเฝ้าให้รักษาความปลอดภัยอ่ะ
อ่ะ
คือผมเองผมก็เกรงกลัวผมก็ เรียกตำรวจที่รู้จักนะครับ มานอนเฝ้านะครับเอารถตาโล่มาจอดเขาก็ไม่กลัวนะครับยังมา วนเวียนอยู่บริเวณบ้านนะครับ
เขาเขานี่คือตำรวจหรือว่าที่มาทวงหนี้
ตำรวจครับ ตำรวจอยู่อยู่อยู่ด้วยกันนะครับ
เอาตำรวจเราไม่กลัว
ไอ้คนที่เขาพวกพวกนู้นไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวครับพวกนั้นไม่กลัว
แล้วแล้วตำรวจว่าไงตำรวจว่าไง
ตำรวจว่าผมขอตัวกลับบ้านก่อนตำรวจยังกลัวเลยครับ
ตำรวจกลัวใช่ไหมไม่ใช่ว่าแก๊งพวกที่มาทวงหนี้กลัวเออ
ตำรวจยังกลัวครับ ไม่ใช่ครับตำรวจยังกลัวเลยครับ
ตำรวจก็กลัว
ครับ
ขนาดที่รู้จักมามาช่วยดูแล
มาช่วยดูแล
ความปลอดภัยให้เรายังเขากลัว
ขอตัวครับก่อนแต่พวกแก๊งนี้ก็มาถ่ายรูปรถตำรวจใหญ่เลยครับแล้วก็ส่งให้พวกพวกเขาอะไรลักษณะนี้ครับ
ครับ
แล้วแล้วแล้ว
แล้วทุกวันนี้ผมออกจากบ้านไม่ได้เลยก่อนที่ผมจะมาพบท่านทนายผมต้องเรียกรถตำรวจนั่งรถตำรวจมาแล้วรถผมไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกจากบ้านได้เลยครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าพวกนั้นเขามาล้อมบ้านไว้ครับ
เพราะรถมันจอดติดเหรอ
ใช่รถมาจอดปิดไว้เลยครับ
เนี่ยตามภาพถ่ายด้วยเหรอ
แล้ว
ใช่ตามภาพถ่ายเนี่ยครับ
แล้วแล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรไหมครับผมทุกวันนี้ผมก็ให้ให้ให้เขามาอยู่มาอยู่กับผมผมผมมีที่อยู่ที่หลายที่ผมก็ให้มาอยู่กับผมแล้วก็รถผมก็ให้รถเขาใช้เพราะว่าดูดูแลความปลอดภัยครับเพราะว่าผมเห็นว่ากระบวนการแก๊งเนี้ย
เอามาดูแลความปลอดภัยให้ตรงนี้
ต้องไม่เอาไว้นะครับเพราะว่ายังไงผู้กำกับบางปูเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวผมไปหานะครับไปหา
แล้วแล้วทนายนี่เชื่อไหมว่าไอ้ทั้งหมดกี่กี่กี่กลุ่มนะที่เราไปกู้เงินมาเนี่ย
สี่สิบแปดกลุ่มครับ
สี่สี่สิบแปดเจ้าเนี่ยนะ
ใช่สี่สิบแปดเจ้าครับ
น่าเชื่อเป็น เดียวกันเหรอ
เครือข่ายเดียวกันครับเครือข่ายเดียวกัน
เป็นกลุ่มเดียวกันกลุ่มใหญ่ครับ
ครับ
แปดเจ้า
ครับ
แล้วแล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือทำอยู่ในเฟซ หลอกลวงคนอยู่ในเฟซแล้วเขาเป็นขบวนการและถามว่าเป็นฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วพรบทวงหนี้นะครับแล้วพรบดอกเบี้ยเรียกกฎหมายเกินนะครับแล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรไหมฮะอ้างยี่ซ่องโจรนะครับเพราะว่าแก๊งรวมกันมากกว่าห้าคนขึ้นไปสมคบคิดกันกันผมมองว่า เป็นกระบวนการที่ใหญ่มาเฟียใหญ่เป็นของบริษัทใหญ่เปิดหลอกคนผมว่าน่าจะมีเหยื่อไม่ต่ำกว่าสิบรายเพราะว่ามันหลอกอยู่ในเหยื่อขนาดหนี้ให้ยังยอมคนได้เลยผมมองว่าน่าจะล้างพวกกลุ่มนี้ครับ
แล้วถามเขาถามนิดนึงไอ้สี่สิบแปด สี่สิบแปด อะไรเนี่ยที่เอามาให้เราเรา
กู้
กู้กู้ยืมเงิน
ครับ
เราก็กู้ยืมเงินไปตามที่เขาเสนอมาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วก็ผ่อนส่งผ่อนไปทุกวัน
ทุกวันทุกวันทุกวัน
ตามกำหนดทั้งหมดสองเดือนใช่ไหม
ครับครับใช่
แล้วไอ้ไอ้กลุ่มแก๊งเนี้ยที่บอกร้อยร้อยร้อยโลสิบเนี่ย
ครับ
ได้กู้ไหม
กู้ครับ
กู้ไปทั้งกี่เท่าไหร่
กู้ไปสองเจ้าครับ
สองเจ้า
ครับ
ยอดเท่าไหร่สองเจ้าเจ้าละเท่าไหร่
คือเจ้าหนึ่งเขาเขาให้เราตีตีเช็คอย่างอย่างไรนี้ให้ตีเช็คสองแสนเขาผ่อนวันละหมื่นหกเป็นระยะเวลายี่สิบวันครับ
สองเจ้าคุณเอาเงินเข้าไปเท่าไหร่
เจ้าเจ้านี้อยู่ที่สองแสนบาทครับ
ที่สองแสนอ่าแล้วบอกสองสองสองเจ้า
ครับ อีกเจ้าหนึ่ง
เจ้าเอาเอาเขาเท่าไหร่
อีกเจ้านี้สองแสนครับ
ก็ก็บอก
อีกเจ้าอีกเจ้าหนึ่งแสนหนึ่ง
อ่าก็ก็
แต่เป็นดอกลอยไม่ได้ส่งรายวันส่งดอกทุกวันสองเปอร์เซ็นต์ทุกวันทุกวัน
เขาเขาบอกดอกร้อยละเท่าไหร่ร้อยละ
ร้อยละสองครับ
ร้อยละสองต่อวัน
ต่อวันใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือ พอถ้าเป็นเป็นรายเดือนเรา
เดือนเดือนละหกสิบ
ก็เป็นเดือนละหกสิบคิดเป็นปีก็เท่าไหร่
ครับ
ก็ร้อยละ
เจ็ดร้อยเท่าไหร่
เจ็ดร้อยหกสิบ
เจ็ดร้อยหกสิบ
ครับคือ
อ่าต่อปี
เรื่องนี้ที่เลวร้ายคืออะไรไหมครับมันหลอกในในเฟซ <coughs> เฟซว่าจะปล่อยให้เงินโอดีประมาณกี่ สิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านคือตรงนี้คือปัญหาหลักคือคนตกคนเดือดร้อนกันเยอะ แล้วตกเป็นเหยื่อ พอตกเป็นเหยื่อปุ๊บด้วยความอยากได้มันก็เล่นละครตบตาเป็นกระบวนการวันรุ่งขึ้นส่งคนมามาปล่อยรายวันรายเดือนต่างๆเพื่อให้ทางคนที่เป็นเหยื่อพอเป็นเหยื่อเด็กปุ๊บก็ส่งส่งส่งไม่ไหวขายของให้เงินให้ทองให้ดอกให้ทุกอย่างมันคือตรงนี้เป็นกระบวนการที่ถามว่าพี่ตำรวจรู้ไหม เดี๋ยวผมจะทำให้รู้รู้จักกันนะครับเพราะอะไรไหมครับ
ถามผู้เสียหายนิดนึง
ครับ
เราทำธุรกิจเกี่ยวอะไรที่ไปกู้เงินกู้ยืมเงินเขาเนี่ย
คือผมทำเรื่องนวัตกรรมนะครับทำเรื่องนวัตกรรมเครื่องผลิตน้ำดื่มจากอากาศนะครับ
นวัตกรรม ผลิตน้ำดื่ม
ใช่ใช่ครับ
น้ำน้ำในอากาศนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งต้องใช้เงินทุน
ใช่ใช้เงินทุนในการผลิต
มีความจำเป็น
มีความจำเป็นใช่ต้องมีวงเงิน
กู้แบงค์ไม่ได้เหรอ
อ๋อตัวนี้เป็นเป็นนวัตกรรมเป็นธุรกิจใหม่ครับแบงค์แบงค์ไม่ปล่อยครับ
แบงค์ไม่ปล่อย
ครับ
ไม่มีเครดิตเลยเนี่ย
ไม่มี
ก็
ไปหาไป
ครับไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
กู้ยืม ไปกู้ยืมเงินนอกระบบเลยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
คุณน้องบอกตอนแรกเขาหลอกหลอกเป็นโอดี
แล้วเป็นไงอ่ะตอนนี้
เขาบอกว่าเป็น โอ ดี เป็นวงเงินเป็นบริษัทหลักทรัพย์อะไรประมาณนี้สามารถให้ถึงเป็นร้อยล้านครับเราก็เชื่อถือแล้วก็เขาบอกว่าดอกเบี้ยเดือนละ
อ๋อ
หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วบอกให้ผ่อนได้ยาวสุดสามสิบหกเดือนผมก็เลยหลงเชื่อครับ
คือผมบอกให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่โดนแบบนี้นะฮะมาหาผมได้เลยฟรีครับไม่มีข้อแม้และทำคดีให้ถึงที่สุดด้วยเป็นโจทก์ร่วมอัยการด้วยและทำคำให้การถึงตำรวจด้วยเรื่องนี้ต้องตามติดครับเพราะว่าเรื่องนี้ต้อง ขยายผลนะครับ
ทนายนี่เจอผู้เสียหายรายนี้แล้วมีรายอื่นอีกไหม
เดี๋ยวมาถ้ามีมาติดต่อมาเลย
ถ้ามีมาติดต่อเขาได้เลยแจ้งมาเลย
ฟรีครับมาเลยมาเลยไม่ต้องกลัวมันครับไม่ต้องกลัว
โอเค ช่วย อ่า
เดี๋ยวจะถล่มมันให้สิ้นซากเลยนะครับไม่ให้เหลือ
อ่าฝากเตือนพี่น้องประชาชน
ครับอย่าไปเชื่อครับ มันไม่มีอยู่จริงแหละครับไอ้ที่หลอกว่านั่นทำนี่ดีกว่าแบงก์ผ่อนผ่อนดีกว่าแบงก์นู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายเดี๋ยวให้เงินเลยกู้วงเงินสิบล้านล้านไม่มีอยู่จริงครับมันหลอกให้หลงเชื่อเป็นกระบวนการ
เงินก็ได้รับเข้ามาไม่ใช่เอาเงินรับเงินจริงมาก่อนไม่ใช่เหรอ
แต่แต่ส่งคืนไปหมดเลย
แล้วก็ส่งคืนไง
ส่ง นอกจากส่งคุณเราต้องหาไปส่งเขาอีกครับตอนนี้ผมผม
เลยเท่ากับ
ไง
ผมส่งเกือบสิบล้านแล้วครับตอนนี้
เกินเกินเงินที่ที่ที่เขามา
เกินเกินไปเยอะแล้วครับ
ที่กู้มาใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้ผ่อนไปก็เป็นมีละดอก
มีแต่ดอกเบี้ย
ไม่พอไม่ไม่พอส่งด้วย
ไม่พอส่งด้วยครับ
ครับเลยเลยฝากให้พ่อแม่พี่น้องที่เจอในเฟซพวกนี้นะอย่าไปเชื่อนะครับไอ้ที่หลงมันเหยื่ออยู่ไม่ต้องกลัวมาหาผมแล้วแจ้งความตำรวจตำรวจคนไหนไม่ทำงานเดี๋ยวบอกเดี๋ยวผมเข้าไปหาพี่เขา
ไม่กลัวได้ไงขนาดตำรวจรู้จักกันไปเฝ้าที่บ้านยังขอตัวกลับบ้านก่อนเลยเนี่ย
ครับ นะครับ
ยังทิ้งผู้เสียหายเลยใช่ป่ะ
บอก อ่าฮะ เดี๋ยวไม่ต้องกลัวรอดักอยู่ที่บ้านนะเดี๋ยวผมไปหานะครับรออยู่เดี๋ยวผมไปหา
หรือหรือให้เขาไปหาที่บ้านทนายก็ได้เขาเขาเอาผู้เสียหายไปนี่มาไม่ใช่เหรอ
ได้ครับมามา มาเลยมาหาผมได้เลย
เอาผู้เสียหายไปไปไปดูแลความปลอดภัยอยู่ที่บ้านเนี่ยตอนเนี้ย
ได้ครับได้ได้มาหาผมได้เลยมาเลยยินดี
ให้ไปทวงหนี้ที่บ้านทนายเลยนะ
ได้ยินดีมาเลยครับมาทุกคนนะเรียงหน้ากันมาเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวจัดให้เลยใช่ไหม
อันนี้จัดหนักให้ครับนะโกงจริงแล้วอย่าไปทำนะครับ โกงครับหากินในความร่ำรวยให้คนอื่นทุกข์นะครับ
อธิบายหน่อยภาพอะไรเนี่ย
อ่าอธิบายครับ
ครับตัวนี้ก็เป็นภาพที่ เขาให้เราส่งเลขที่บัญชีไปว่าจะโอนมานะครับ ว่าจะโอน
ส่งเลขที่บัญชี
ครับส่งเลขที่ให้บัญชีให้จะโอนเงินเข้าบัญชีนี้ครับ
ส่งเลขที่บัญชีที่อ๋อเขาไม่เขาไม่ได้มาเก็บเงินสดใช่ไหมไอ้ดอกเนี่ย ส่งรายวันอ่ะ
โอนครับ
โอนโอนครับโอนครับครับใช่
โอนใช่ไหมเราโอน โอนผ่านเอามันเป็นมันเป็นบัญชี
กลับมาเดี๋ยวรถเฉียว
เขาเขา
ของใครอ่ะ
เป็นบัญชีม้าครับ
บัญชีม้าด้วย
หมุนเวียนอยู่เรื่อยครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนบัญชีอ้าวบัญชีผมโดนปิดครับวันนี้ผมขอเปลี่ยนบัญชีใหม่จะวนเวียนมาแบบนี้ตลอดเลยครับตัวนี้จะเป็นภาพที่เขามา มาปิดล้อมบ้านผมครับรถที่จอดเนี่ยมาปิดล้อมมาหลายคันปิดทั้งซอยข้างบ้านหน้าบ้านข้างบ้านนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเฟซที่เราเราทักตอนแรกครับเขาให้ส่งรายละเอียดต่างๆภาพกิจการการทำงานของเราพวกหนังสือรับรองต่างๆนะครับส่งไปให้ทางบริษัทเขา
อาจารย์อาจารย์ยกสูงเลยเนี่ยอาจารย์ยกสูงมาอ๋อ
ครับ ครับตัวนี้จะเป็นรายละเอียดที่เราส่งคุยในในในทางเฟซนะครับ
ครับ
เรื่องหนังสือรับรองภาพประกอบกิจการต่างๆส่งให้ทางทางบริษัทเขานะครับแล้วก็จะมีเจ้าที่ติดต่อเรามา ตัวนี้เป็นเป็นอีกรายหนึ่งที่ให้เราออกเช็คเกินวงเงินนะครับ โดยให้เราส่งไปรษณีย์ไปที่บ้านเขาอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้คือเขาคิดดอกละร้อยละหกสิบต่อเดือนนะครับเจ้านี้ให้เราส่ง ส่งตัวเช็คไปที่บ้านเขาครับพอได้รับเช็คเสร็จเขาจะโอนเงินเข้ามาบัญชีเราตัวนี้
ไอ้แล้วตอนทำสัญญาเนี่ยเขาเอาสัญญามาให้เราเซ็นที่ไหน
รายนี้ครับรายนี้ติดต่อกันทางเฟซตอนนี้เขาไม่ไม่มามาไม่มาทำที่บ้าน
ออนไลน์ตลอดเลย
ออนไลน์ตลอดครับรายนี้ออนไลน์ออนไลน์ตลอดรายนี้ร้อยละหกสิบพอจดหมายเราไปถึงเสร็จปุ๊บเราก็จะแจ้งเขาว่าตอนนี้เช็คเราไปถึงหน้าบ้านเขาแล้วนะพอไปถึงเสร็จเขาก็จะโอนเข้าบัญชีเราตัวนี้ร้อยละหกสิบบาท ต่อเดือนครับ
ไอ้นี่นี่เริ่มกู้ยืมเงินเขาตั้งแต่เดือนไหน ไอ้ไอ้รายแรกเลยอ่ะที่วันที่ที่ต้องผ่อน
รายแรกวันที่สามครับ
สามเดือน
เดือนพฤษภาครับ
พฤษภาที่ผ่านมา
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมผ่อนไปสองเดือนพฤษภามิถุนาสองเดือนเนี่ย
ใช่เราไม่ไหวแล้วใช่เราส่งทุกวันทุกวันเราหยุดเราหยุดส่ง
ไม่ไหวแล้วเหรอ ผ่อน
คือ
ร้อนไหมครับ
เดือดร้อนมากครับเดือดร้อนมาก
ขนาดขนาด
เข้าบ้านไม่ได้เลยครับ
ครับนี่เข้าบ้านไม่ได้นอนบ้านไม่ได้เลย
เข้าบ้านไม่ได้นอนไม่ได้เลย
เพิ่งโทรหาผมเมื่อเมื่อเมื่อวานซืน
ลูกเมียล่ะ
นี่ฮะภรรยา
นี่ก็หนีออกมาด้วยกันครับ
ขอภรรยามาด้วย
ผมเรียกรถตำรวจมาส่งเดือดร้อนหมดเลย
เดือดร้อนไปหมดเลยครอบครัวเลย
หมายังเดือดร้อนเลยครับหมาไม่มีคนให้อาหารเลยครับตอนนี้
ครับ เรียบร้อยอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมสรุปมา
ครับ สรุปแล้ว
พดุงความยุติธรรมยังไงเนี่ยทนายทนายเนี่ย
นะ สรุปแล้วนะครับเรื่องนี้ผมจะตามไปถึงที่สุดแล้วผมจะเล่นกระบวนการทั้งหมดเมื่อใครเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ไปข่มขู่เขาไปทำลายเขานี่ผมว่าต้องหยุดนะหยุดการกระทำนั้นแล้วหยุดการฉ้อโกงประชาชนหยุดการหลอกลวงนะครับอย่าเอาเงินเอาไปเสวยสุขให้ตัวเองครอบครัวสบายแล้วตัวเองมีความสุขนะครับแล้วก็ คนที่จะกู้ยืมนะฮะผมขอเลยครับ ไม่เชื่อไม่มีอยู่จริงเลยครับที่กู้ยืมในเฟซที่หลอกเขา
แต่ตอนนี้ที่เข้ามาตามเก็บเก็บเก็บงวดรายไอ้รายวันเนี่ย นอกจากมาคุกคามแล้วยัง พูดจาข่มขู่ทำร้ายเหรอ
ใช่ก็ก็
ลงไม้ลงมือบ้างยัง
ก็เราไม่เราหนีออกมาก่อนครับเราหนีออกมาก่อน
นี่ฮะถือไม้ลากมาเลยฮะ
ลากไม้ออกมาเลยครับจากรถเลยครับครับตัวใหญ่เลย
ลากไม้เลยกับตัวใหญ่ไม่เห็นว่าอาวุธอื่นๆนะ
มีแต่ไม้มี
มีแต่ไม้มานะ
ครับ
โอเคได้
แต่ก็อาจจะมีอาวุธในรถเราเราก็ไม่ทราบตรงนี้ครับ
ครับ
โอเคเรียบร้อยขอเดี๋ยวทนายพาพบพนักงานสอบสวน
ครับ
หาทางช่วยเหลือผู้เสียหายต่อไปครับ
ครับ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 
ขอบคุณมากครับ